ยอง สวัสดีค่ะ พบกับมีโมบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมาพร้อมกับไมโครโฟนนะคะ จริงๆแล้วนี่มีไมจริงๆบีมมีไมโครโฟนนานแล้วนะ แต่ว่า วันนี้เป็นวันที่อยากจะอัดให้มันจริงจังขึ้นมานะคะ ก็เลยหยิบไมโครโฟนมาใช้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบีมอยากจะพูดถึงคอนเทนต์ลดน้ำหนักอยู่อีกเช่นเคยค่ะ คือกระแสตอบรับของคอนเทนต์ลดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วบีมก็หายไปคิดคอนเทนต์แล้วก็ไอเดียต่างๆ ที่จะมาแชร์เพื่อนๆให้ทุกๆคนได้ฟังค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะบีมจะพูดถึงประสบการณ์ตรงๆ ที่เป็นประสบการณ์จริงๆ แบบ เล่ารายละเอียดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมายังไง แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างนะคะเผื่อทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการลดน้ำหนักด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะพูดถึงก่อน คือเรื่องของ inspiration ทุกคนจะต้องหา inspiration ก่อนนะคะ อย่างบีมเนี่ย inspiration ของบีมในการลดน้ำหนักก็คือ เรื่องของสุขภาพ ความเหนื่อย ความที่รู้สึกว่าตัวเองลุกอะไรก็แบบมันเหนื่อยไปหมดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่า วิ่งแป๊บนึงก็แบบหอบอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยเคยแข็งแรงมากกว่านี้ แล้วก็ เคย อึดถึกทนมากกว่านี้นะคะ ก็เลย อยากลดน้ำหนักขึ้นมานะคะ ประจวบกับแบบ ด้วย เวลาที่เหมาะสมก็คือตอนที่บีมลดน้ำหนักเนี่ยเป็นช่วงเวลาของโควิดระลอกแรกนะคะ ก็ได้อยู่บ้านเรียนออนไลน์ ก็เลยมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ ใช้โอกาสนั้นในการพัฒนาตัวเองนะคะ แบบแฮปปี้มากนะคะ พอบีมเริ่มมี inspiration ในการลดน้ำหนักนะคะ บีมก็เริ่มหาแนวทางที่บีม ระลึกขึ้นมาเองได้ว่าบีมแบบเคยรู้จักกับ วิธีการทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งคือ 21 วัน ก็คือ การ 21 วันเนี้ยมันคือเหมือนกับว่าเราทำอะไรต่อเนื่องไป 21 วัน พอวันที่ 22 อ่ะ เราจะทำด้วยความคุ้นชิน แล้วก็เรา ค่ะ บีมก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ในการเริ่มต้นการลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็บีมเริ่มจากการศึกษาหาความรู้ก่อนอย่างแรกนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเริ่มแบบไหน พอหลังจากนั้นเนี่ย ช่วงระยะเวลา 21 วันนะคะ บีมยังทานอาหารปกติเลยนะคะ ยังไม่มีการทำ IF แต่อย่างใด เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักว่า IF คืออะไรนะคะ เดี๋ยวบีมจะเล่าต่อ ทีนี้พอบีมเริ่ม 21 วันนี้เนี่ย บีมก็เริ่มแค่ออกกำลังกายก่อน ซึ่งออกกำลังกายเนี่ย บีมตอนนั้นเป็นคลิปของโคลเอนะคะ เป็นคลิปที่สร้างแอปภายใน 1 วีค 7 วันนะคะ หรือ 2 week 2 weeks นะคะ 14 วัน บีมก็ทำอะไรเงี้ย ซึ่ง บางคนอาจจะเริ่มด้วย cardio ก่อน หรือว่า weight training อะไรแบบนี้แต่บีมจะรู้สึกว่าตัวนี้มัน weight อะซึ่งมันจะเหมือนกับว่าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับการเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอเดี๋ยวบีมจะแปะไว้ข้างล่างนะคะ ทาง description ข้างล่างนี้ แล้วก็บีมก็เริ่มจากตรงนั้น เพราะว่าบีมรู้สึกว่าบีมเมื่อก่อนบีมเคยพยายามลดน้ำหนักแล้วทีนึง แต่ว่าเริ่มด้วย cardio ทีนี้พอการเริ่มด้วย cardio เนี่ยบีมรู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วก็ทำให้เราท้อ แล้วก็ไม่อยากที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก็เลยเริ่มด้วยอะไรไปก่อน เสร็จนะพอหลังจากนั้นนะคะ ผ่าน 21 วันปุ๊บเนี่ยบีมก็ค่อยๆเริ่มมาแบบว่าเพิ่ม cardio เพิ่มอะไรแบบนี้เราก็จะออกอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องแบบพยายามที่จะอยากออกแบบอะไรแบบเนี้ย คือเรารู้สึกว่าพอมันเลย 21 วันมันได้ผลจริงๆอะแล้วมันก็เหมือนกับว่าทำให้เราออกไปเรื่อยๆ แล้วก็วันไหนที่ไม่ได้ออก เราก็จะรู้สึกแบบเหมือนขาดอะไรไป สรุปก็คือหลังจากนั้นเนี่ย พูดได้เลยว่าตอนลดน้ำหนัก ตอนนั้นเนี่ยไม่มีวันไหนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ น้อยหรือมากแต่ว่าออกทุกวันอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกเยอะ เพราะว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างเคร่งหลายๆเรื่องนะคะ ซึ่งแรกๆเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมาเรียนรู้เรื่องของ IF และพอบีมเรียนรู้เรื่องของ IF ต้องกินยังไง มันคือหลักการเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอเราเรียนรู้มากขึ้นนะคะ บีมก็เริ่มจากการไม่กินข้าวเช้าก่อน แล้วก็ทานเที่ยงนะคะ เสร็จ2ทุ่ม หลังจาก2ทุ่มก็ไม่ทานอะไรเลย แต่ขอบอกว่าบีมทานน้อยมากๆนะคะ ในช่วงเวลา IF นั้น แล้วบีมก็เป็นอาหารคลีนแทบทุกอย่างเลย เดี๋ยวบีมจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ ว่ามันเป็นอาหารคลีนเกือบหมดเลย แบบคลีนจริงๆ ไม่ปรุงไม่อะไรเลย ก็คือไม่กินกับข้าวที่บ้านเลยนะคะ ไม่กินแกง ไม่กินผัดเผ็ด ไม่กินแบบอะไรแบบเนี้ย ต้มจืดยังกลัวเลย เพราะบางทีเขายายแบบอาจจะแบบแอบใส่คนอร์ใส่ซีอิ๊วอะไรเงี้ย ซึ่งบีมแบบไม่เอาเลยนะคะ ก็เลยคลีนมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า happy มากๆ รู้สึกว่าเลือดลมไหลดีประจำเดือนมาปกตินะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าหน้าใสแบบครีมเคิร์มบางทีไม่ต้องทาแบบแค่บำรุงหน้าอะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่แบบปกติต้องทาเยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่งผลพลอยได้มันเยอะนะคะ หลังจากนั้นพอเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ย เราก็จะเริ่ม happy มีความสุขมากขึ้น มีความสุขกับการออกกำลังกาย มีความสุขกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ มีความสุขกับอาหารคลีนอะไรแบบเนี้ย คือบีเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทานรสจัดอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบทานเค้ก ไม่ชอบทานเนื้อเค้กที่เป็นแบบเนื้อเป็นอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าถ้าจะทานก็จะเป็นช็อกโกแลตอะไรเงี้ยหวานๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาทำเป็นเค้กทำอะไรนะคะ ไอติมก็จะกินเป็นแบบไอติมช็อกโกแลตไปเลยประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรื่องของขนมนะคะบีมก็จะทานเป็นขนมคลีน พวกโปรตีนบาร์หรือว่าเป็นพวกซีเรียลบาร์ทานเป็นแต่ของ Diamond Grains นะคะ หรือว่าของ Woody ที่เป็นแบบ ยี่ห้อแบบเวย์โปรตีนแล้วก็อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแรกๆที่ทำ IF คือตอนเย็นไม่ทานข้าวเย็นนะคะ ทานเป็นเวย์โปรตีนแทน แล้วก็ออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะคะทำให้น้ำหนักบีมเนี่ยลงแบบลงค่อนข้างแรกๆเนี่ยจะช้านะคะ ที่สำคัญคือพอมันลงช้าหรือว่า ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยมันแบบทำไมมันลงน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยบีมอยากให้ทุกคนมองที่รูปร่างของตัวเองก่อน อย่าไป เพ่งที่ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวตัวเลขมันจะลงของมันเอง พอวันหนึ่งเราทำแบบนี้สม่ำเสมอ พอเรามาดูตัวเลขปุ๊บเราจะแบบ เอ้ยมันลงแล้วนะอะไรเงี้ย เราก็จะแฮปปี้นะคะ เราก็พยายาม เราก็จะได้ออกได้เรื่อยๆเลยประมาณนั้นค่ะ พอหลังจากที่บีมน้ำหนักลงมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงกลางที่ทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ น้ำหนักลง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 มาเรื่อยๆนะคะ แล้ววันที่รู้สึกว่า จะต้องทานอาหารที่ไม่ใช่อาหารคลีนบ้างอะแบบ รู้สึกว่าเราฟิกซ์จนเกินไป เรารู้สึกว่าเราสารอาหารแบบอาจจะไม่ครบ คือบีมพยายามทำให้มันครบ แต่ว่า ใครจะไปรู้ คือปริมาณที่น้อยขนาดนั้นเนี่ย สารอาหารครบก็จริง แต่ว่าพลังงานมันแบบมันน้อยเกินไปอะค่ะ คือบีม บอกตรงๆเลยว่าวันหนึ่งทานแบบ ไม่เกิน600แคลต่อวันนะ ซึ่งแบบทำได้ยังไงไม่รู้ แล้วคือไม่หิวเลยนะ แบบมันเหมือนแบบเราอดจน เราชิน ร่างกายเราเคยชินไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ตะบะแตก แล้วก็เริ่มเปลี่ยนการทานนะคะ ก็คือช่วงที่เราไม่ได้อยู่บ้านแล้ว เราต้องใช้พลังงานแล้ว ก็คือไปใช้ชีวิตจริงๆ คือไปเรียนหนังสือ เดินทางไปเอง เดินขึ้นสะพานลอย เดินลงสะพานลอย กว่าจะเดินไปถึงคณะ เดินกลับ ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ขึ้นรถไฟฟ้า กว่าจะนั่งรถเข้ามา กว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ กว่าจะเดินเข้าซอยบ้าน คือมันใช้พลังงานเยอะมาก แล้วก็ ตอนแรกๆเนี่ยก็กลับมา ออกกำลังกายอยู่ ก็คือยังติดออกกำลังกายอยู่นะคะ แล้วก็ยังสามารถทำ IF ได้ปกติเลย ก็คือเริ่มทานเที่ยงเลย แล้วก็ทานน้อยเหมือนเดิมเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วช่วงนั้นเนี่ยบีมรู้สึกว่าบีมตะบะแตกไปช่วงนึง คือมันเหนื่อย แล้วก็กลับมาทุกเย็นเนี่ยแทนที่แบบสมมติว่ากลับมาสมมติเลิกเรียน4โมงเย็น แล้วกลับบ้านมาถึงประมาณ 5-6 โมงบีมก็ทาน เยอะมาก เพราะว่าเราหิวเราเหนื่อยนะคะ แล้วบางทีเราก็ลืมว่าเราต้องควบคุมอาหารอะไรประมาณนี้ ก็เลยตะบะแตกไปประมาณ 2-3 เดือนได้ทุกคน แต่ดีที่น้ำหนักไม่ขึ้น น้ำหนักไม่ขึ้นเพราะว่าเราเหมือนเราสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย คือเราทานโปรตีนเยอะ เราออกกำลังกาย คือเรามีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นยากหน่อย แต่ว่าความรู้สึกมันแย่ตรงที่แบบ ฉันทานอะไรโดยที่ ไม่ได้มีสติว่าตัวเองกำลังลดน้ำหนักอยู่ คือไม่ได้ชอบตัวเองตอนนั้นอะไรแบบเนี้ย ถ้าจะกินก็ต้องกินแบบมีสติต่อให้กินของไม่มีประโยชน์ก็เถอะ คือทุกอย่างมันฟิกจนเกินไปอะค่ะ จนบีมรู้สึกว่าบีม ไม่สามารถ ตอนนั้นนะบีมไม่สามารถจะทำ IF ได้แล้วนะคะ บีมก็เลยเริ่มกลับมาทานอาหารเช้า เช้ากลางวันเย็นแบบเมนูปกติเลยแบบเช้ากลางวันเย็น และไม่ควบคุมอาหารนะ ตอนนั้นคือหลุดไม่ควบคุมอาหารกลับมาทานเหมือนเดิมนะคะ เรารู้สึกว่าแน่นพุงแต่น้ำหนักเท่าเดิมแต่แบบแน่นพุงแขนย้วยแบบ รู้สึกไม่ดี จน เริ่มมีสติอีกรอบหนึ่งก็คือกลับมาทำ IF แล้วก็ควบคุมอาหาร แต่ควบคุมอาหารที่นี้ก็คือไม่ได้คลีนจ๋าอะไรแบบนี้ กินอาหารตามสั่งได้ กินเยลลี่ได้ กินไอติมได้ กินนู่นกินนี่กินนั่นเริ่มแบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลุดบ้างประปรายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็แอบเป็นแบบนี้มาพักใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายบ้าง ไม่ออกกำลังกายบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องนับถือตัวเองมากๆในช่วงแรกๆที่ ไปโรงเรียนแล้วไปมหาลัยแล้วกลับออกกำลังกายคือแบบ ใจสู้จริงๆนะคะ พอช่วงนี้เนี่ยโควิดรอบใหม่ที่บีมเปิดเทอมไปได้แค่ 2 วันนะคะ ก็ กลับมาปิดเทอมอีกแล้ว ก็หลังจากกลับมาปิดเทอมเสร็จเนี่ย ปิดได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนเต็มบีมไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเรา ขี้เกียจอะเรารู้สึกว่าพอแล้วฉันขี้เกียจแล้วฉันแบบ หมด passion ในการออกกำลังกายแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักขึ้น บีมตอนแรกเนี่ยที่ลดไปบีมน้ำหนัก 48 49 ประมาณนี้ พอปิดเทอมมาเดือน 2 เดือนเนี่ยบีมน้ำหนัก 52 Oh my god น้ำหนักขึ้นมาแบบ 3 โลอะไรเงี้ย ซึ่ง 3 โลเนี้ยมันดูตัวเลขมันไม่เยอะ แต่ว่ารูปร่างหน้าร่างกายของเราเปลี่ยนไปค่ะ แขนย้วย ขาย้วย พุงออก ขาออก ทุกอย่างแบบ หน้าออกแบบ เพราะว่าเรากินแต่แป้ง เรากินแต่แบบ ของที่เราอยากกินนะทุกคน เราแบบกินทุกอย่างที่เราอยากกินที่เราไม่เคยได้กินตอนที่เราลด แบบ ตอนที่เราฟิกซ์มากๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ บีมก็กินเต็มที่เลย กินแบบ โหไม่หวัดไม่ไหว <laughs> กินแบบ <gasps> นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยน้ำหนักขึ้นเราก็เตือนสติตัวเอง แล้วบีมก็ set goal ตัวเองอีกครั้งว่าจะน้ำหนัก 45 ให้ได้นะคะ คือ ที่บีมจะตั้งเป้า 45 นี้ เพราะว่าบีมรู้สึกว่า 45 เป็นน้ำหนักที่บีมพอใจแล้ว 1 ต่ำกว่า BMI ไหม ไม่ต่ำกว่า BMI ค่ะ บีมลองไอ้นี่ละ จริงๆแล้วเนี่ย น้ำหนักเราจะต่ำกว่า BMI ก็ได้นะ อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะคะ แต่ว่าแค่อย่าให้สารอาหารมันแบบ อย่าให้แบบอดอาหารจนเป็นลมเป็นแล้งอะทุกคน ก็คือให้เราพอใจกับรูปร่างตัวเอง อย่าให้ใครมาบอกว่าเราผอมไป หรือเราอ้วนไป หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็คือถ้าเราพอใจในรูปร่างของเราเนี่ย ก็ถือว่าพอใจ ซึ่งบีมรู้สึกว่า 45 เนี่ย บีมอยาก 45 สักครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ถ้าแก่ไปจะอ้วนขึ้นหรือจะอะไรก็แบบอย่างน้อยเราเคยแบบตัวเล็กมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่ส่วนสูงบีมเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบีมจะมาบอกว่าส่วนสูงบีมเท่าไหร่ บีมจะทำคลิปแยกนะคะ เป็นคลิป Q&A ที่มีคน DM เข้ามาถาม แล้วก็มีคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก แล้วก็คำถามจีปาถะทั่วไปบีมจะมาตอบนะคะ ซึ่งระหว่างที่บีมลดน้ำหนักอีกอันนึงที่อยากจะย้ำนะคะ คือเรื่องของน้ำเปล่า คือทานเยอะๆ ทานน้ำเปล่าเยอะๆ บางทีตอนที่เราสติแตกหรือว่าตอนที่เราแบบโหยอะ ลองจิบน้ำดูนะ เพราะว่าจิบน้ำบีมหายเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะรู้อะ ต้องลองเองนะคะ จริงๆมันมีทฤษฎีของมัน แต่ว่าอยากให้ลองก่อน แล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปหาทฤษฎีเอาเองว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าการทานน้ำเนี่ยจะลดความอยากอาหารได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าแบบกระดกกระดกกระดกปวดปวดปวดไปทีเดียวก็ไม่ดี ก็ค่อยๆจิบดีกว่า ให้ร่างกายของเรามีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ซึ่งพูดถึงการลดน้ำหนักของบีมที่ผิดพลาดมาแล้วนะคะ ถึงการตะบะแตก ถึงเคล็ดลับต่างๆ บีมก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ น้ำหนักบีมก็กลับมา 48 และ 49 เหมือนเดิมนะคะ ในบีม ในการเป็นบีม แล้วก็ความพัฒนาในการลดน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คือการบีมกลับมาทำ IF อีกแล้ว แต่ว่าบีมกลับมาทำ IF ด้วยสติค่ะ แล้วก็ทานปกติเลย แต่ว่าลดปริมาณอาหาร ไม่ได้ทานปริมาณอาหารที่มากเกินไป ไม่ได้ตะบะแตก แล้วก็ตอนนี้ถือว่าคงที่มากๆนะคะ ข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวบีมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิธีการ IF เนี่ย คนเราไม่ได้ทำกันได้ตลอดชีวิตแน่นอนนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืน แต่ว่าตอนนี้บีมรู้สึกว่าบีมมี goal ของบีมแล้วนะคะ บีม set goal ไว้ที่ 45 บีมก็อยากลดให้ได้ 45 ก่อน แล้วเดี๋ยวบีมจะมาอัปเดตว่าหลังจากนั้นเนี่ยบีมจะลดน้ำหนักยังไง หรือว่าควบคุมน้ำหนักยังไงค่ะ บีมอยากอยู่ในคอนเทนต์ที่ ไม่อยากอยู่คอนเทนต์ลดน้ำหนักแล้วนะคะบีมอยากอยู่คอนเทนต์ของการควบคุมน้ำหนักดีกว่าบีมอยากมาบอกเล่าประสบการณ์แบบนั้นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีมก็จะตั้งเป้า goal ของบีมเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าบีมทำตาม goal ของบีมได้แล้วเนี่ยบีมก็จะมาบอกเล่าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เหมือนแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้ แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ให้สำเร็จด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รอคลิปตอนที่บีมน้ำหนัก 45 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะแค่ไหน แต่ว่าอยากให้คนที่มาดูนั้นได้ประโยชน์จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถเมนไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้บีมด้วยค่ะ บอกเลยว่า Subscribe ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ใจฟูมากจริงๆ แล้วก็อยากทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเนี่ย ก็กดซับไว้จะได้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ